รีวิวนะครับให้พี่เกียรติศักดิ์นะครับ ผมขออนุญาตยืมลง YouTube ด้วยนะครับ ตัวนี้นะครับเป็นเอฟเฟกต์รุ่น Biyang นะครับ Metal End นะครับ Biyang เนี่ยไอ้ค่าย ยี่ห้อเอฟเฟกต์ Metal End เนี่ยมันจะมีหลายรุ่นด้วยกันนะครับ มันจะมีของ Biyang นะครับคือค่ายต้นตำรับเลย แล้วก็จะมี Bitline นะครับที่จะทำเป็นหน้าตาเหมือนกันเลยนะครับทุกอย่างเหมือนกันหมดเลยนะครับ แต่ว่า Biyang เนี่ยจะเป็นต้นตำรับนะครับ ซึ่งส่วนตัวผมเนี่ยครับส่วนตัวนะครับส่วนไม่ดราม่านะครับ ส่วนตัวผมว่า Biyang เนี่ยจะค่อนข้างเสียงดีกว่าแน่นหนากว่านะครับตอนนี้จัดชุดนะครับพร้อมอะแดปเตอร์นะครับเป็นมือ2นะครับ ขายแค่ 1,500 บาทนะครับ มือ2นะครับเอฟเฟกจากทางร้านผมเองนะครับ ก็ยืมมารีวิวลง YouTube ด้วยเลยนะครับสำหรับคนที่สนใจตัวนี้ก็จะได้หาซื้อมือ2กันดูนะครับ มีขายทั่ว ๆ ไปนะ ตามในกลุ่ม Facebook อะไรเงี้ยครับผม โหตัวนี้ผมก็จัดชุดให้พี่เขาพร้อมหม้อแปลงนะครับ อาจจะเสียบหม้อแปลงกันก่อนเลยนะ เสียบลงไปนะครับ ลืม เปิดสวิตช์ ไม่ค่อยแน่นนะครับ เดี๋ยวนะครับแป๊บนึงครับ ติดแล้วโอเคนะครับ ผมก็ไม่มีอะไรมากนะครับ ก็คือหม้อแปลง 9 โวลต์ปกติเลยนะครับ ก็พร้อมใช้งานเลยนะครับ ชุดนี้โอเค เดี๋ยวมารีวิวกันเลยนะครับ เป็นรีวิวคร่าวๆนะครับ ไม่ได้ เป็นการทำงานทั้งหมดนะครับ ตัวนี้เนี่ยก็จะมีเลเวลนะครับ ความดังเบา แล้วก็จะมี low นะครับ เสียงเบสนะครับ แล้วก็จะมี mid frequency นะครับ คือย่านเสียงกลางนะครับ แล้วก็จะเป็นเสียงกลางเนี่ย อันนี้มันต้องปรับคู่กันนะครับ ปรับอันใดอันหนึ่งจะไม่เห็นผลนะครับ ต้องปรับคู่กัน เดี๋ยวจะลองให้ดูนะครับ แล้วก็ปรับ high เสียงแหลมนะครับ แล้วก็มี dist นะครับ ก็คือ gain ส่วนตัวนี้นะครับก็จะเป็นโหมดการเล่นเหมือนเป็นเสียงหัวแอมนะครับ มี normal ขออภัยครับ เป็นจำลองพวกจำลองภาคเหมือนดอก พวก normal แบบดอกแหลมดอกอุ่นว่ากันไป อันนี้เป็นตัดแหลมนะครับ ตัดแหลมออกนะครับ แล้วแต่เราจะเอาสับด้านไหนเดี๋ยวลองกันดูนะครับ ส่วนนี้เป็นเลือกประเภทหัวแอมเหมือนเป็นแอม model แอม normal ปกติทั่วไปหรือว่าแอมคลาสสิกนะครับ ก็เดี๋ยวลองฟังกันดู แล้วนี่ก็เป็นแอมซิมนะครับ ถ้าเราต่อเข้าตู้อย่างเงี้ย ตอนนี้ผมต่อเข้าหน้าตู้นะครับ เนี่ยผมใช้ต่อเข้าหน้าตู้ Boss เลยนะครับ ก็ไม่จำเป็นต้องเปิดแอมซิม แต่ว่าสามารถเปิดก็ได้นะครับ เพื่อ ถ้าสมมติในกรณีที่ไปเล่นร้านไหนที่มันไม่มีแอมนะครับ ก็ใช้ตัวนี้จำลองแอมซิมมันก็จะทำให้เสียงดีขึ้นนะครับ ตัวถ้าเปิดตัวนี้ก็ไม่มีผล เพราะว่าเราไม่ได้เปิดก้อนเนาะ เนี่ยไม่มีผลนะครับ เดี๋ยวลองดู เดี๋ยวลองเปิดดูนะครับ เปิดเรียบร้อย อันนี้ผมตั้งทุกอย่างตรงกลางหมดนะครับEQ ตรงกลางหมด ตู้แอมผมก็ตรงกลางหมดนะครับ ไม่ได้ปรับอะไรเพิ่มนะ ตู้แอมผมเปิดตรงกลางเลยเพื่อให้เขาเรียกได้ยินอรรถรสเต็มๆ โอ้โหแค่เสียงเปิดมาก็รู้สึกว่ามันแค่นี้อันนี้ผมไม่ได้ปรับเลย โอ้อันนี้คือ ทุกอย่างอยู่ตรงกลางหมดนะครับ ไม่ได้มีอะไรเลยนะครับผมตู้แอมผมก็ตรงกลางนะครับนี่นะครับให้ดูเลยตู้แอมตรงกลางนะครับกลางหมดนะครับ EQ 3 อันนะครับผม เสียงโคตรดีนะฮะโอเคเดี๋ยวมาลองเล่นกันดูนะครับปรับเล่นกันดูเนาะ อันนี้ของพี่เกียรติศักดิ์นะครับ test ให้ลูกค้าด้วยเลยนะครับ volume นะครับ โอ้จริงๆมันดังได้อีกนะอันนี้ผมเปิดแค่9โมงเองนะครับมันอยู่ที่ตู้แอมด้วยนะครับ เสียง low ครับ โหเสียง low ดีมากครับปรับได้เยอะมาก range กว้างมาก ต่อมานะครับเสียงmid frequency กับmiddle เนี่ยต้องปรับคู่กัน อันนี้ผมปิดย่านกลางเลย เปิดกลางสุด โอ้เยอะมากกลางปรับได้โคตรกว้าง อันนี้ปรับคู่กันนะ เนี่ยครับ เนี่ย เห็นไหมครับปรับนี้ก็ต่างกันละ โอเคนะครับก็ตรงนี้ การปรับ EQ เนี่ยผมจะไม่ได้บอกว่าผมปรับอะไรเป็นดีอันไหนดีไม่ดีนะครับมันอยู่ที่หูคนนะครับหูของแต่ละคนเสียงแตก ในจินตนาการของแต่ละคนไม่เหมือนกันเลยนะครับผมเจอมาหมดแล้วบางคนว่าดีบางคนว่าไม่ดีบางคนว่าหนาบางคนว่าบางมันแล้วแต่จิต หูของแต่ละคนนะครับไม่เหมือนกันนะ ผมก็เลยทำเป็นกลางๆไปเลยแล้วกันง่ายดีนะโอเค อันนี้คือแบบปรับเกณฑ์ให้อยู่9โมงก็ยังเป็นผมว่าถ้าจะเป็น over เป็น distortion ได้แล้วนะ ก็แค่ปรับ EQ เพิ่มอีกสักนิดนึงนะครับประมาณนั้นเนาะโอเคต่อมาแหลมนะครับปิดแหลมครับ โอ้โหใช้ได้เลยปิดก็เปิดแหลมสุดครับ โอ้โห เนี่ยผมแต่ง EQ นิดนึงอะเสียงดีเลย เดี๋ยวจะลองเพิ่มเกณฑ์ไปที่เที่ยงก่อนนะครับลองดูก่อนนะ โอ้โหใช้ได้ครับรอเลย อันนี้ที่ได้ยินเสียงจี่ไม่ตกใจนะครับ มันเกิดจากพวกอุปกรณ์ของผมนะครับ พวกไม่ว่าจะเป็นไฟที่บ้านผมนะครับ ไฟที่เข้าเนี่ย ไฟที่บ้านผมมันจี่ แล้วก็หม้อแปลงต่างๆ แล้วก็ตู้แอมป์แล้วก็สายแจ็คนะครับ แล้วก็พื้นผมที่ผมเหยียบอยู่อะไรหลายๆอย่างนะครับ มันเล่น10ที่ก็จี่10ที่ครับ ไม่เหมือนกันนะครับ ผมจะเพิ่ม gain สุดเลย บ่ายสามแล้วกัน กีตาร์ผมก็ปิกอัพไม่ค่อยดีนะครับ มันก็จี่นะครับ มันขึ้นอยู่ที่กีตาร์ด้วยนะครับ โอ้โอเคครับสะใจครับผมอ่ะเดี๋ยวเรามาลองเล่นกันดูนะครับ ลองเล่นโหมดนี้ก่อนนะ ตอนนี้สวิตช์อยู่ด้านล่างสุดก็จะเป็นคำว่า warm นะครับ warm ก็จะเป็นเสียงอุ่นๆแบบนี้นะครับ ขออนุญาตจูนสายแป๊บนึงครับ โอเค เดี๋ยวมาลองโหมด Bright กันดูนะครับ ลองดู มันก็จะสว่างขึ้น โอ้เสียงเพิ่มขึ้นเลยนะครับ เสียงดังเพิ่มขึ้นเลยนะครับผม เมื่อกี้เราอยู่โหมด warm มันก็จะเป็นประมาณนี้ พอปรับขึ้นมาโหมด Bright เนี่ยมันสว่างขึ้นเลยครับ เนี่ยครับเอาลองใหม่ ลองอ่ะ โอ้ มันสว่างขึ้นไม่พอมันดังขึ้นด้วยนะครับ ก็ต้องลด volume นะครับผม แล้วแต่เนาะ ผมจะลองโหมด normal ดูนะครับ อีกแก๊กนึง ลองดู มันก็จะ3แก๊กนะครับ อันนี้คือปกตินะ โหมด bright ครับ โหมด warm ครับ ประมาณนี้นะ ผมจะเอาไว้โหมด normal แล้วกันเพื่อความง่ายๆนะครับ ต่อมาอันนี้นะครับ High Cut นะครับ ตอนนี้มันอยู่โหมด High Cut ก็คือมันจะตัดแหลมนะ ลองดู อันนี้ผมไม่ตัดแหลมนะ ลองดู โห แหลมเปียบนะครับ แหลมเปียบ ตัดแหลม โอเคนะครับ ผมก็เอาไว้ตัดแหลมดีกว่านะครับ เพราะมันแหลมไปนะครับ แล้วแต่กีตาร์นะ ถ้าไปเจอกีตาร์บางคน กีตาร์ที่มันหนาๆเกินไปแล้วก็เราก็ไม่ต้อง high cut นะ มันอาจจะช่วยได้นะครับ ตรงนี้ ต่อมานะครับ แอม ตอนนี้ประเภทแอมมันอยู่ที่ modern นะครับ สวิตช์มันอยู่บนสุดนะ ลองฟังเสียงอีกที ผมจะลองเอามาโหมด normal ดู ดูนะครับ โอ้โหใช้ได้ กีตาร์ผมสายเพี้ยนเนี้ยขออภัยนะครับ โอเค โอเคนะครับผม ต่อมาโหมด modern นะครับ เอามาก่อน โหมด modern ก็เสียงดีนะโหมด normal ก็จะเป็นโหมดแบบธรรมดา ลองโหมดคลาสสิกดูนะครับ ก็จะเป็นโหมดแนวประมาณเหมือนตู้ Vox อะครับ มีความคลาสสิก มีความย่านกลางเด่นๆหน่อยผมเอาไว้ normal แล้วกันเนาะ โอเค โอเค ต่อมานะครับ สุดท้ายนะครับ โหมด Amp Simulator นะครับ ตอนนี้มัน off อยู่ เสียงก็จะเป็นเดิมๆต่อหน้าตู้นะครับ ในกรณีที่ไม่มีตู้แอมนะครับ ก็สับขึ้นนะครับ เสียงก็จะเป็นแบบนี้ ลองดูนะ อันนี้คือเสียงเหมือน Direct นะ เฮ้ย ผมชอบเสียงเนี้ย เสียงนี้ต่อหน้าตู้ดีหล่อเลย หล่อเหมือนกัน ปิดแอม โอเคนะครับ จบการรีวิวนะครับ ประมาณนี้ครับ ของพี่เกียรติศักดิ์นะครับผม เดี๋ยวผม ขออัพลง YouTube แล้วก็เดี๋ยวส่งให้ดูนะครับ ตัวนี้นะครับ ใครสนใจตัวนี้ก็หาซื้อกันได้นะครับ ในกลุ่มหรือว่าสอบถามผมก็ได้นะครับ เดี๋ยวผมดึงเข้ากลุ่มอะไรก็ว่ากันไปเนาะ เสียงดี นะครับ 1 เสียงดี 2 ปรับได้เยอะนะครับผม 3 หาซื้อง่าย ราคาถูก นะครับ ตำหนิมีอย่างเดียวเลย มันก้อนใหญ่ครับ นี่ครับ นี่ครับ นี่คือมือผมนะครับ เนี่ยยังล้นมือนะครับ คือมันก้อนใหญ่นะครับ สมัยนี้มันก้อนใหญ่ๆ มันก้อนเล็กมันก็ทำเสียงดีๆออกมาได้เยอะแล้วนะครับผมก็ตามนั้นนะครับผม แต่ว่าคือเอฟเฟกต์ก็แล้วแต่ความชอบความวินเทจชอบความคลาสสิกก็จะใช้กันนะครับผม โอเค ขอนี้ครับ ขอบคุณครับ ปิดนะครับ ขอบคุณครับผม